นางสาวศุภมาสอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมระบุถึงมาตรการดูแลความปลอดภัยนักเรียนและนักศึกษาจากเหตุการณ์ปะทะกันของกลุ่มนักเรียนอาชีวะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายจนทำให้โรงเรียนรอบข้างต้องสั่งหยุดการเรียนการสอนโดยย้ำว่าทางอุเทนถวายต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ต้องย้ายไปวิทยาเขตอื่นเพื่อลดความรุนแรงในการปะทะกันและทางตำรวจจะเป็นเจ้าภาพในการนัดคุยกับทุกหน่วยงาน ทั้งนี้ทางกระทรวงและศิษย์เก่าของอุเทนถวายมีการพูดคุยกันตลอดซึ่งศิษย์เก่ายินดีจะปฏิบัติตามคำสั่งศาลแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนผ่านย้ายโรงเรียนโดยยอมรับว่าแผนตอนนี้อาจล่าช้าซึ่งต้องไปเร่งให้ทำเร็วขึ้นเพราะนักศึกษาไม่ได้มีเยอะไม่ได้ยากมากที่จะเร่งแผนในการย้ายได้ส่วนที่กรณีศิษย์เก่ามีการปลุกระดมไม่ให้มีการย้ายสถานที่เรียนนางสาวศุภมาสบอกว่าศิษย์เก่าที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทุกอย่างต้องมีช่วงเวลาขนย้ายและเปลี่ยนผ่านเตรียมตัวไปที่ใหม่และสถานที่ใหม่ก็ต้องมีการรองรับเรื่องการรักษาความปลอดภัยด้วยโดยเฉพาะวันสถาปนาสถาบันอุเทนถวายต้องดูแลเป็นพิเศษ สำหรับกรอบเวลาในการย้ายอุเทนถวายก็ต้องทำให้เร็วที่สุดและขณะนี้ได้มีคำสั่งไปยังอธิบดีอุเทนถวายขอให้งดรับเด็กปีหนึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อลดปริมาณนักศึกษามิเช่นนั้นจะแก้ปัญหาไม่ได้
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน